นี่เป็น ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่เมืองพาราณสี หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ เสด็จมา แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่ธรรมีกสถูปนี้ ก็จึงได้ มี พระเกิดขึ้นหรือว่า อัญญาโกณฑัญญะได้บวช จึงมีพระสงฆ์ รูปแรกที่เกิดขึ้น แล้วก็ได้มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ครบ บริเวณ บริบูรณ์ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่เมืองพาราณสีนี้ นั้นเมืองพาราณสีนั้นจึงเป็นเมืองปฐมเทศนาอริยสัจ เมืองอุบัติอริยสงฆ์เมืองจำพรรษาพุทธองค์เมืองปฐมวงศ์บาศกเมืองปฐมสุขเผยแผ่พุทธศาสนา เมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมาเมืองปฐมธาราพุทธสัญจร เมืองนครแห่งอารยธรรม มี ความ บริบูรณ์สมบูรณ์ ในหลักของ พระพุทธศาสนาก็ หลังจากที่ มีพระ สงฆ์ องค์แรกเกิดขึ้น ต่อมาก็มี อันวัปปะแล้วก็มาภัททิยะมหานามะอัจฉชิ หลังจากนั้นมาวันที่5พระพุทธเจ้าก็มาแสดง อนัตตลกนสูตรจึงทำให้มี พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็มี พระ อริยบุคคล พระสงฆ์5รูปเกิดขึ้น ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ต่อมาก็มี พระยสะแล้วก็เพื่อน54ก็รวมเป็น60รูปนะที่ได้มา สำเร็จพระอรหันต์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันต่อมาก็ ออกพรรษาแล้วพระพุทธเจ้าก็ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนาที่ต่างๆ ที่ตรงนี้จึงเป็นที่หมุนกงจักรกงล้อแห่ง ธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ออกไปสู่ เมืองต่างๆก็ถือว่าเป็นที่สมบูรณ์บริบูรณ์